พระสมเด็จคะแนนพิมพ์ลึกปี2521เนื้อใบลาน องค์นี้เพิ่งได้เช่ามานะครับ โดยเนื้อใบลานนะครับ จะสร้างกันอยู่300องค์นะครับ โดยในรุ่นนี้จะมีเนื้อเกสรด้วยนะครับ ก็จะสร้างกัน 1,200 องค์นะครับ เนื้อใบลานจะพบเจอน้อยกว่านะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นใบลานโซนออกเทาๆนะครับ มีคราบแป้งนะครับ เม็ดพระศกติดคมชัดนะครับจักระแล้ในร่องแขนคมลึกชัดนะครับ นะครับ โดยรุ่นนี้จะมีพิมพ์ตื้นด้วยนะครับอันนี้พิมพ์ลึกนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ยันตีนิสิงเหนะครับ เนื้อใบลานจะมีวงอย่างนี้1วง หรือไม่ก็มี2วงนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูครับ นี่ครับ เนื้ออย่างนี้คือเป็นพระที่เนื้อดูง่ายเลยนะครับ เป็นเนื้อคูเลยนะครับ ออกแห้งๆดูง่ายๆครับ นี่ครับมีเส้นรอยตัดนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นพิมพ์ส่งรูปไปดูได้ตามไลน์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ